อ่ะแล้วนิวล่าสุดนิวเองล่ะตอนนี้อ่า
นะ ของนิวเองนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อกำลังจะเปิดถ่ายซีรีส์เรื่องเอ่อเพื่อนสนิทมิตรสหายครับ Friendship Forever ก็ถ่ายกับแพทชยานิดเนี่ยครับผมก็ถ่ายกับน้องเอมี่ด้วยครับแล้วก็มีเอ่อคุณ
อืม อ่า อ่า
เอ่อปกติของ ไม่ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนึกอยู่นึกนึกนึกเพื่อนร่วมงานอยู่
ใช่ ไม่ไม่ ไม่มันกำลังจะกำลังจะเปิด
เปิด
อ่
แล้วครับผมก็
กล้องอ่า
า
เร็วเร็วนี้ไหม
อืม
ใช่เร็วเร็วนี้ครับ
เออ
อืมอืม
ใช่คือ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 
รู้สึกว่าช่วงนี้
คือ มันมีสี่คนมันมีนิวมี
เออ
เออ
แพท
น่ะ
มีบุญ
เออ
แล้วก็มีเอมี่ใช่ไหมครับผมแต่ว่า
เออ
นั่นแหละครับเราจะ
เราเวิร์กช็อปกันได้ยังเราเวิร์กช็อปกันหรือยัง
เวิร์กช็อปไปแล้วเวิร์กช็อปจบไปแล้วครับ
อ่า อืม
ก็เอ่อเวิร์กช็อปก็เป็นเหมือนทั่วไปแล้วก็เหมือนคุย character คุยตัวละครคุยว่าวิธีการแบบเอาเบอร์ไหนแบบเป็น
อืม
character ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เซตกันเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเรื่องนี้มัน character ประมาณไหนสำหรับตัวนิวเอง
เอ่อตัวนิวก็จะเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนเป็นนักศึกษาแพทย์ที่แบบ feel เหมือนแบบ bad boy นิดนึงแบบชอบแบบสนุกกับการแบบได้ flirt ผู้หญิงได้การคุยกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความสุขอะไรอย่างนั้นก็ character เป็นประมาณนั้นครับ
เออฮะ เออ เป็นนักศึกษามาหลายเรื่องแล้วนะเราอะ
เป็นนักศึกษาใช่
ตลอดเออ
เรื่องนี้เป็นปีหนึ่งด้วยครับผม
เออโอ้โหว้า
ว้าว
ว
ก็เราเราใช้คิวเสร็จนะครับมันก็เลยแบบหน้ามันก็เลยแบบปีหนึ่งตลอด
เออ
เอ
เวลา
เออหน้าหน้ามันยังได้เลย
อ
คือมันบำรุงดีอะครับผมใช่
เนาะ เออ
เออ หน้าเด็กแต่ว่าร่างคือ
ร่างก็เด็ก
ปกปกเปียกแล้ว
ร่าง ร่างคือยังไง
ร่างก็คือไปกายภาพเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอก
ตอนนี้คือคลินิกกายภาพใกล้ฉันเหรอ
อืม
ใช่ครับที่ไหนเอ่อสปอนเซอร์ก็เข้ามาได้นะครับ
อืม เออ
เออ